มาด้าก็เป็นรถที่ใฝ่ฝันมาตั้งนานแล้วค่ะจะเอ่อดูจาก YouTube ช่องพี่แอฟมานะคะ
ขอบคุณครับ
แล้วก็เลยติดต่อพี่แอฟไป แต่พี่แอฟบริการประทับใจแล้วก็
ขอบคุณครับ
เอ่อจัดสรรหารถให้ในแบบที่เราต้องการให้ได้เลยค่ะ
APP SKYACTIV นะครับรีวิวส่งรถ ให้กับลูกค้าที่ต่างจังหวัดกันอีกแล้วนะครับ ยังไม่พ้นเดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบหก เลย APP SKYACTIV ยินดีรับใช้ลูกค้าที่ภาคอีสานอีกแล้วนะครับ ก่อนหน้านี้ช่วงต้นเดือนก็ไปส่งรถที่จังหวัดขอนแก่นนะครับ วันนี้ตรงกับวันที่ ยี่สิบสาม มกราคมนะครับ สองพันยี่สิบหก นะครับ เราจะนำรถนี่เลย Mazda สาม นะที่อยู่ด้านหลังนะครับ Hatchback ห้า ประตู สี SonicSilver เป็นคันสุดท้ายสีสุดท้ายของประเทศด้วยนะครับ เป็นเกียรติมากๆเลย แล้วก็คันนี้จัดแต่งเต็มมากๆ ไปดูรีวิวก่อนหน้านี้ได้เลยนะครับ จัดให้เต็มแล้วนะครับ ยังไงวันนี้นะเราจะเดินทางไปส่งลูกค้าที่มาจากจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ แล้วก็ลูกค้าก็จะไปส่งแอปกลับไปที่ท่าอากาศยานที่ขอนแก่นเหมือนเดิมเลย แล้วก็บินกลับที่กรุงเทพในวันเดียวกันเลยนะครับ และนี่ก็คือรถ Mazda สาม ห้า ประตู Fastback สี SonicSilver นะครับ ที่จัดแต่งเต็มๆแบบนี้เลย คลิปเต็มไปดูได้นะครับ ก่อนหน้านี้ทางช่อง APP SKYACTIV ได้ทำไว้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ว่าลูกค้าแต่งอะไรไปบ้าง โอ้โห บอกเลยว่าจัดเต็มจริงๆ ใส่ชุดแต่งเคลือบแก้วติดฟิล์มกันรอยแบบเต็มระบบเลยนะครับ ก็ออกมาเป็นแบบนี้เตรียมพร้อมที่จะไปส่งให้กับลูกค้าที่ขอนแก่นนะครับ ซึ่งลูกค้าจะเดินทางมาจากจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ นี่เลยเป็นไง จัดให้เต็มแบบนี้นะครับ พร้อมแล้วออกเดินทางชมรีวิวกันเลยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ขอนแก่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ลูกค้าที่สนใจอยากจะจองรถกับแอปนะครับ ก็เรามีบริการส่งรถที่ถึงที่อย่างในคลิปแบบรีวิวแบบนี้ประจำปี สองพันยี่สิบหก เลยนะครับ หรือใครอยากต้องการรถสไลด์นะครับ มาส่งถึงหน้าบ้านก็มีบริการนะครับ รถ เทรลเลอร์นะครับ รอรับปลายทางก็มีรีวิวเคยจัดให้เต็มแล้วนะครับ ลองไปย้อนดูได้เนาะแต่ว่าเคสนี้นะครับ ลูกค้ามีความประสงค์อยากให้เราขับมาให้เลยนะครับ เราก็ยินดีบริการนะครับ ยังไงเดี๋ยว อีกประมาณสักหนึ่งชั่วโมงนะ ลูกค้ากำลังเดินทางมาจากจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ แล้วก็มารับรถที่จังหวัดขอนแก่นนะครับ เดี๋ยวชมรีวิวนี้กันได้เลยนะครับ ตอนนี้แอปก็อยู่กับน้องเปียเรียบร้อยแล้วนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่แอฟ
น้องก็มาจากกาฬสินธุ์มารับรถที่จังหวัดขอนแก่นนะครับก่อนอื่นขอขอบคุณมากๆเลยที่ไว้วางใจพี่แอฟให้ดูแลทั้งแต่งรถเนอะเต็มที่เลยคันสีนี้สุดท้ายของประเทศไทยแล้วเอ่อเอ่อพี่แอฟอยากรบกวนสอบถามหน่อยว่า
ได้ค่ะ
คิดยังไงถึงเลือกใช้ Mazda สามครับ
อ่า มาด้าก็เป็นรถที่ใฝ่ฝันมาตั้งนานแล้วค่ะ แล้วก็ ด้วยดีไซน์ เท่ด้วยค่ะ
ถามอีกอย่างหนึ่งน้องเปียไว้ใจในการบริการพี่แอฟยังไงครับ ที่เลือกช่อง APP SKYACTIV ให้บริการที่นี่
อ่าก็ดูอ่าดูจาก YouTube ช่องพี่แอฟมานะคะ
ขอบคุณครับ
แล้วก็เลยติดต่อพี่แอฟไป แต่พี่แอฟบริการประทับใจแล้วก็
ขอบคุณครับ
เอ่อจัดสรรหารถให้ในแบบที่เราต้องการให้ได้เลยค่ะ หายากนิดนึงค่ะ แต่
Rare item
rare item มากค่ะ
ได้ครับผม
แต่แล้วก็เป็นการเอ่อเลือกรถที่อาจจะเร่งด่วนนิดนึง แต่พี่แอฟจัดให้ได้เรียบร้อยเลยค่ะ
รวดเร็วทันใจส่งถึงที่
ใช่ค่ะ ใช่
<laughs> โอเค
ขอบคุณค่ะ
พี่แอฟอยากสอบถามว่าน้องเปียมีอะไรที่จะฝากท่านผู้ชมบ้างที่กำลังตัดสินใจซื้อรถกับพี่แอฟอยู่
อืม เอ่อ ถ้าใครสนใจนะคะ Mazda เอ่อใช้บริการ เอ่อสอบถามพี่แอฟหรือว่าอยากได้ข้อมูลพี่แอฟยินดีให้บริการเลยค่ะ
พี่แอฟ
บริการดีทุกระดับประทับใจเลยค่ะ
ขอบคุณน้องเปียมากนะครับ
ขอบคุณค่ะ
โอเคครับ